หรือว่าเขามาเนี่ย กำลังจะไปภูเก็ตกันนะ เนี่ยนะลิงก็กิน ช็อกโกแลต Royce
ไอรินอยากกินมาก
นี่ไง
ไอรินบอกมาม่า
550 บาทเนี่ย
บอกมาม่าตลอดมาม่าบอกอุ้ยตายแล้วลูกออกนอกประเทศไม่ได้
เออ
แล้วก็เองคิดว่าเอ๊ะเราทำไง
เจอในสนามบิน
เจอในสนามบินพอดีโหดีใจมาก
ถ้าทำไม่ ในประเทศนะเออ
ลูกพูดมา2
แต่ว่า
เดือน
550 บาท เพราะว่ามันเป็นของนำเข้านะคะ
อืม อืม
หมดไป
นี่ไง
เฮ้ย มีที่จิ้มให้ด้วยดีมากเลย
ใช่มันใช้ช้อนตักได้ไง
เดี๋ยว
เออเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่ อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้เป็นวัดบันเบบีฟอร์นี่ไง เนี่ย
วันที่มันมีอ่ะ วันที่มันเกิด
นี่ไง วันที่
มันเกิดของช็อกโกแลต
ไม่ใช่ วันเกิดช็อกโกแลตเลยเหรอแต่ป้าว่าน่าจะเป็นวันหมดอายุหรือเปล่า
เออ
อืม
ทุกอย่างนะแบบว่า
อืม
เหมือน
อืมนี่
ทุกอย่างที่หนูเห็นอ่ะ
ตอนนี้
มันจะชอบมีเลขอยู่ที่
อันนี้เป็นรสอะไรนะ หนูมะ
จำไม่ได้
หนูจำได้แต่ว่าลืม
จำไม่ได้ เออออกมาแล้วนี่เออ
โอ้ ก็คือต้องเปิดเอา
อือฮึเดี๋ยวนะ
ดูสิ
เดี๋ยวนะลูกนะ
ค่อยๆเปิดเดี๋ยวมันจะ ระเบิด
<laughs> ช็อกโกแลตระเบิด
นี่น่ากินมาก
ดูน่ากินอ่ะ
เออ
โอ้
ตอนเด็กๆไปญี่ปุ่นไม่ได้ซื้อให้เพราะว่า
อืม
อ่ะถือแป๊บหนึ่งเพราะว่า
อ๋อนี่ไงจิ้ม
ลูกยังไม่ได้อยากกิน
แล้วก็มือแบบ เออเนี่ย
อืม
เป็นไง อ่ะ เป็นไงมั่ง
อืม
อร่อยไหมคะ
โอเค อืม
เป็นช็อกโกแลตแบบอร่อยมาก
อือฮึ
อืม นี่นี่เป็นอย่างนี้ฮะ
อือฮึ
นี่ฮะ
มันจะขมนิดนึงแต่ว่า
อืมเป็นไงมั่ง
มันจะมีความหวานมากกว่า
อืม
อืม
ตามไปเข้าห้องน้ำได้แล้วป่ะ
อร่อย
โอเคไปละ บ๊ายบาย